สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่หน้าสำนักคาราเต้อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ เราเนี่ยจะมาขอเป็นศิษย์ของสำนักนี้กันนะครับ ว่าเขาจะฝึกวิชายอดนักเตะให้เราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้คือท่านอาจารย์เจ้าสำนักนะครับ เราลองไปขอกันครับ ท่านอาจารย์ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของสำนักนี้ด้วยเถอะ ถ้าเจ้าอยากให้ข้ารับเจ้าเข้าเป็นศิษย์ของสำนักนี้แล้วก็ง่ายนิดเดียว แค่เจ้าน่ะเข้าไปเตะเจ้าหุ่นซองนั้นน่ะให้ครบ หนึ่งพัน ตัวเท่านั้นเอง หนึ่งพัน ตัวเลยเหรอ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับ ใน map Karate Kick Simulator นั่นเองครับ เราจะเข้ามาฝึกวิชากับท่านอาจารย์ก่อนนะครับ โดยการเตะหุ่นไม้นี่ย่า ย่า ไป โอ้โห นี่เตะที เงินกระเด็นเลยนะครับ อืม อาโจ้อาโจ้อาโจ้โอ้ยเตะไม่เข้าครับ เลเวลสองเตะไม่เข้านะครับเพื่อนๆ อือหือนี่ครับ เตะนู่น ปลิวไปยันดาวอังคาร จ้า อาโจ้ นี่ลองมาดูว่าโหมดของ map เนี้ยมีอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็มาดูที่ส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนของรองเท้านะฮะ โอ้ดูมีรองเท้าอะไรมั่งเนี่ย อันนี้เหมือนรองเท้าของโกคูเลยฮะเนี่ย น่าจะเป็นรองเท้าของพวกฮีโร่ในอนิเมะต่างๆนะครับ ดูความรุนแรงครับ ราคาถูกสุดก็คือ เจ็ดเค นะครับ ลำดับต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ Ranking Up ใช่ไหม ลำดับถัดมานะครับ จะเป็นอัพสถานะร่างกายต่างๆนะครับ นี่เป็นอัพความเร็ว ใช้เงินทั้งหมด สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ครับ อันนี้เป็นระยะความไกลนะครับ สามพันห้าร้อย ดอลลาร์เหมือนกัน และนี้ก็คือความแรงในการเตะนั่นเองฮะ อันนี้เป็นโค้ดของ Twitter นะครับ ไม่เกี่ยวครับ นี่เราต้องฝึกวิชาขั้นต้นกันครับ เก็บเงินให้ได้ เจ็ดเค เพื่อ อัพรองเท้านะครับ โอ้ ชูดไป ไปออกนอกกระดาน ไม่อยากรับค่าเป็นศิษย์อย่างนั้นเหรอ ตอนนี้เราก็เตะหุ่นซ้อมเป้าจนได้เงินมาจำนวน เจ็ดพัน แล้วนะฮะ เราก็จะไปถอยรองเท้าคู่ใหม่กันครับ นี่เลย Super Shoe Common ได้เงินเพิ่มบวกสองด้วยนะฮะ เอาคู่นี้แหละ โอเค ดูครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย มีแสงแบบแวบวับด้วยครับ ดู ดูท่าเดิน นี่เลย เตะเลย โอ้โห ไกลกว่าเดิม ไหนลองเตะเลเวลสองนี้ เอ้ย อันนี้เราเตะหุ่นซ้อมเลเวลสองได้แล้วนะครับ เราน่าจะเป็นลูกศิษย์คนแรกของสำนักนี้นะครับเนี่ย มีอยู่คนเดียวเอง โอ้อันนี้จากความแข็งแกร่งเราน่าจะเตะท่อนไม้เลเวลสามได้แล้วนะครับ ไปเลยครับ เงินไหลมาอย่างเร็วอ่ะ ความแข็งแกร่งเริ่มมา สี่พัน เค นี่มีเพื่อนมา ดูครับเรา หลังจากที่เราเตะมาอย่างยาวนานครับเราลองมาสำรวจพื้นที่ดูมั่งนะฮะ เฮ้ยโหจะเข้าไปในเมืองนั้นต้องใช้การปลดล็อกอยู่ สี่หมื่น ต้องเก็บตังค์กันอีกนานเลยครับ อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ ตอนนี้เราเตะจนได้เงินมา สองหมื่น ดอลลาร์ดูซิว่าอัพอะไรได้บ้างครับ อันนี้อัพ power เป็น สามพันห้าร้อย แล้วก็อีก เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อัพระยะไปอีก สามพันห้าร้อย โอเคดูซิว่า เรามี power ระดับห้าแล้วนะครับจะเตะ ต้นไม้ได้หรือเปล่าครับ ดูดิเตะไหวไหมโอ้โหไปแล้วครับ ออกไปนอกโลก รองเท้าคู่ต่อไปที่เราจะต้องซื้อมาจะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่น นะครับ เราก็ต้อง เสริมความแข็งแกร่งแล้วก็เก็บเงินอีกนิดหน่อยฮะ ครับไต่ต้นไม้นะครับเงินดีไปเลย ออกไปนอกโลก โย ไปไปซะ ทางไปข้างนอกจะอยู่ที่ สี่หมื่น เค ครับตอนนี้เราก็เก็บตังค์ได้แล้วนะครับ สี่หมื่น เค เราไปขออนุญาตอาจารย์ก่อนดีกว่าครับ ท่านอาจารย์ข้าคิดว่าข้าน่ะฝึกวิชาในระดับหนึ่งแล้ว ข้าขอออกไปเผชิญโลกภายนอกได้หรือไม่ อาจารย์ก็คิดว่าเจ้าน่าจะได้เวลาไปออกหาประสบการณ์ที่โลกภายนอกแล้ว แล้วก็อย่าลืมกลับมาซื้อขนมมาฝากอาจารย์ด้วยแล้วกัน ปลดล็อกเลยโอ้ แล้วเราเตะได้ไหมเนี่ย จ้า เตะถังขยะเตะป้ายปลิวแล้วครับ คือสำนักเราอ่ะซื้อพื้นที่ของเมืองนี้ไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อจะเอาไว้ให้เนี่ยพวกลูกศิษย์ของสำนักเนี่ยมาเตะเล่นนั่นเอง <laughs> ฝึกพลังขาครับ จ้า แหล่งฟาร์มของเรา โอ๊ยเตะไม่เข้าต้นไม้เลเวลสิบสาม เลเวลฉันยังแข็งแกร่งไม่พอสำหรับโลกภายนอกเหรอ เตะเสาไฟไปก่อนแล้วกัน อุ้ยแต่เมืองแบบว่าออกแบบมาได้สวยมากเลยอะ ตรงนี้เป็นรถส่งของนะครับจะสามารถไต่รถคันนี้ได้ต้องมีเลเวลสามสี่โอ้โห อีกยาวไกลเลย <laughs> เราก็ฟาร์มเพื่อเก็บเงินไปซื้อรองเท้าคู่ใหม่ก่อนละกันครับตอนนี้ ลูกเตะเลเวลห้าย่า เตะป้ายกระเด็นไปเลยโหนี้เตะจนได้ เงินสองหมื่นแล้วนะครับ เราก็มาดูรองเท้านะครับว่าสองหมื่นเนี่ยจะเท่ขนาดไหน นี่เป็นรองเท้า jumper นะครับราคาสองหมื่นจัดไป อันนี้ใส่รองเท้า jumper มานะครับหูยอย่างเท่อะมีออร่าเป็นสีเหลืองด้วย การที่เราจะไป area ต่อไปอยู่ที่ หนึ่งล้านดอลลาร์โอ้ my god อีกนานเลยครับ อันนี้ครับเป็นเตะจุดท่อดับเพลิงนะครับเป็นท่อประปา <laughs> เปลวนะครับ เตะรั้วได้ไหมเนี่ย เตะตู้ เอ ที เอ็ม ได้ปะ <laughs> โหนี่เตะได้แต่ไอตัวนี้นะครับเลเวลแปดครับ อือหือ ลูกเตะอินซี่โอ้โห <laughs> เปลวนะฮะ แล้วก็อัพความไกลครับ เพิ่ม power เราเรื่อยๆนะครับ เตะยังเหาะดูดิเพื่อนๆ เตะยังก็เหาะครับ นี่เราบินไปเลย ถ้าได้เลเวลสิบสามเนี่ยเราจะสามารถเตะต้นไม้ปลิวได้เลยนะครับ ถือว่าแข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลยฮะ เดี๋ยวเราลองแอบไปส่องรองเท้าคู่ต่อไปกันหน่อยนะครับ คู่ต่อไปจะอยู่ที่ หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับ หนึ่งแสนดอลลาร์แถมยังทำเงินมากขึ้นได้อีกนะครับ โหเราเก็บตังค์ให้ครบหนึ่งแสนดอลลาร์เลยดีกว่า ทีเดียวไปเลย เผื่อจะแบบเตะรถกระเด็นได้นะฮะ โอ้โซนร้านค้าตรงนี้จะเป็นโซนสำหรับเสาไฟให้เราฟาร์มเงินได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าเสาไฟเนี่ยจะเกิดตลอดเวลาครับดูเตะแบบบินไปเลยอ่ะ เงินเข้ากระเป๋ารัวๆวิชาขาเหล็ก วิชาขาดำ โอเคครับได้เงินทั้งหมดหนึ่งแสนแล้วนะครับ เราก็สามารถถอยรองเท้าคู่ใหม่ของเราได้แล้วครับ ไปดูกันครับอันนี้เชือกเขียวด้วยเป็นไงซื้อเรียบร้อยครับ นี่เอ้าออกมาเป็นเชือกสีฟ้าเหรอ <laughs> พลัง power ของคาราเต้คิกของเรามาอยู่ที่สิบห้าแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเตะต้นไม้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ลองเตะต้นไม้ดูครับ นี่โอ้โหต้นไม้ปลิวโอ้โห สุดยอดครับ สำหรับการฝึกวิชาคาราเต้คิกของเรายังอีกยาวไกลนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝึกมาพอสมควรแล้วผมก็ต้องขอตัวไปพักก่อนนะครับ แต่เพื่อนๆที่อยากมาเล่นแบบนี้ก็คลิกมาที่ลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ